ตอนนี้โทนี่อยู่ตรงรัฐสภาสิงคโปร์นะครับ วันนี้ก็จะมีพระสันตะปาปาเสด็จนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปเมอร์ไลออนนะครับ อยู่ใกล้ๆนี้แล้ว ตรงนั้นก็จะเห็นเป็นมารีนาเบย์แซนแล้วนะครับ ข้างหลังผมก็จะเป็น Bayfront เนาะ ก็จะเห็นมารีนาเบย์แซน อันนี้เรือเก็บขยะดูนะครับ นี่ทำไมแม่น้ำลำคลองเขาสะอาดนะครับ เขามีคนทำหน้าที่เก็บขยะในแม่น้ำ นี่เป็นเมอร์ไลออนนะครับ ข้างหลังผม จริงๆแล้วปิดปรับปรุงไปหลายปีเนาะ อันนี้ซ่อมเสร็จแล้ว จากเมอร์ไลออนเราก็มาเดิน city tour ต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารสำนักงาน ข้างหลังเราก็จะเป็นตึกสำนักงานใหญ่ของ ยู โอ บี นะครับ Old Hill Police Station เป็นสถานีตำรวจ ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นจุดสูงถึงแล้วนะครับ Fort Canning Tree Tunnel ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในอุโมงค์กัน ก่อนกลับเรามาแวะไหว้พระขอพรกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัดจีนในสิงคโปร์กันว่าเป็นยังไงมาสวยๆเลย มีความเป็นสถาปัตยกรรมจีนแล้วก็มีเรื่องราว